สวัสดีครับ วันนี้ ได้ตัด กิ่ง ฝรั่งนะครับ ฝรั่งหงเป่าสือนะครับเป็นหรือเป็นฝรั่งไส้แดงนั่นเองนะครับ แล้วก็มะนาวนะครับมะนาวที่ทำไว้ทำกิ่งไว้นะครับ แป้นลำไพมันเป็นมะนาว ที่มีกลิ่นหอมชวนกินมากเลยนะครับทำอะไรใส่อะไรก็หอมหอมนะครับ อันนี้เป็นฝรั่งหงเป่าสือนะครับ ฝรั่งไส้แดงเนาะ ตอนนี้ก็ตัดลงมาแล้ว7กิ่งนะครับ มะนาวอีก6อีก7เหมือนกันนะครับมะนาวอีก7กิ่งเนาะ ก็นี่มะละกอลูกดกนะครับลูกดกมากๆเลยนะครับ ก็เหลือ เป็น มะยงชิดนะครับกับมะปรางหวานนะครับที่ยังไม่ได้ตัดกิ่งทาบลงมาทำนะครับ ต้องมาชำไว้ก่อนเนาะ นะครับอันนี้ก็เป็นต้นตอที่จะ เอาขึ้นทาบ นะครับ จะเอาขึ้นทาบต่อไปนะครับนี่นะครับ ก็ต้นกำลังสวยแล้วเนาะ เดี๋ยวรอเวลานะครับรอเวลาขึ้นทาบนะครับ นี่ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่เดี๋ยวก็ใส่ ดินเพิ่มนะครับใส่ขุยมะพร้าว ผูกตุ้มนะครับขึ้นทาบนะครับ ต้นนี้ก็ใหญ่แล้วนี่ ต้นนี้ไม่แน่เดี๋ยวบางทีอาจจะเอาไปทำต่อเสริมที่ต้นที่ปลูกไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นต้น แม่พันธุ์ นะครับเป็นต้นแม่พันธุ์มะยงชิดนะครับตอนนี้ก็ใบกำลังสะสมอาหารนะครับก็เดี๋ยว กระทบหนาวก็จะเริ่มออกดอกกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาฉีด ฮอร์โมนเอ็มโกนะครับเอ็มโก ฉีดพ่น นะครับ ตอนนี้ก็ให้เขา สะสมอาหารเต็มที่เลยนะครับ ต้นจะได้แข็งแรงจะได้ออกลูกออก ผลเยอะๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น น้อยนาหนังนะครับน้อยนาหนังนะครับนี่ ที่คุณสมัยเขา ทำไว้นะครับแล้วก็ ต้นมะยงชิดของปีนี้ก็พอจะมีอยู่นะครับอันนู้นก็เดี๋ยวเรา เอางัดใส่ถุงนะครับ อันนี้ก็เป็นพริก นะครับ เป็นพริกขี้หนูสวนเนาะ ที่คุณ สมัยทำไว้นะครับ ตอนนี้ก็ เขียวชอุ่มเลยนะครับ กำลังอุดมสมบูรณ์กำลังสะสมแร่ธาตุแร่อาหารต่างๆนะครับ เดี๋ยวก็คงจะ ออกดอกติดผลนะครับแล้วก็ช่วงนั้นก็จะเอามาลงให้ดูอีกทีกันนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะพาไปดู มะเดื่อนอกนะครับตอนนี้ก็แตกยอดดีนะครับดูทุกวันเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับต้นมะเดื่อนะครับมะเดื่อนอก โอ้ยงามจริงๆนะครับเนาะ มาจากโปรตุเกสนะครับอภินันทนาการจากน้องตุ๊กโปรตุเกสนะครับ นี่ตอนนี้กำลังแตกยอดนะครับนี่ยอดเพิ่มขึ้นมาอีก3ยอดนะครับรวมของเก่าก็เป็น4ยอดนะครับ มีอยู่ต้นเดียวด้วย นะครับในเมืองไทยเนาะเป็นมะเดื่อ ลูกใหญ่ น้องตุ๊กโปรตุเกสว่าอย่างนั้นนะครับ นะครับก็ นี่ดูวัดแขนอู้นะครับประมาณเกือบ60 เซนแล้วนะครับ สวยสวยสวยนะครับ ไปดูทางนี้กันบ้างเมื่อเช้าก็ มาใส่ปุ๋ย ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับเพิ่ม เนาะ นี่นะครับ แดงอโยธยานะครับ ดูทุกวัน นะครับ ก็ภูมิใจนะครับที่ได้ปลูกได้ ทำลงมือด้วยตัวเองนะครับตอนนี้ก็มีมดกันไฟขึ้นมานะครับเดี๋ยววันนี้คงน่าจะต้อง เอา ถ้า มดกันไฟขึ้นแบบนี้เนี่ยเริ่มจะมีเพี้ยเข้ามาแล้วเห็นไหมครับ เห็นเพี้ยไหม เห็นเพี้ยไหมครับ นี่แหละครับนี่เจ้ามดกันไฟขึ้นเมื่อไรก็แน่นอนเลยนะครับเลี้ยงเพี้ยไอ้เจ้านี้เขาชอบเลี้ยงเพี้ยนะครับ เอาเพี้ยมาเลี้ยงบนต้นฝรั่งเรานะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเอา น้ำส้มฟันไม้มาไล่ๆเขานะครับ โอเคนะครับแล้วก็นี่ก็น้อยหน่าหนังเนาะ นี่มาไฟนะครับมาไฟสีชมพูนะครับ ใบไม่ค่อยสวยเพราะว่าช่วงนี้ห่างยาห่างน้ำส้มฟันไม้นะครับ เดี๋ยวต้องมา จัดการเย็นนี้นะครับ นี่สูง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 นะครับนี่ ตอนนี้ก็ กล้วยไข่ก็กำลัง ออก ตกเครือนะครับกำลังจะตกเครือนะครับต้นนี้เนาะ ใบสั้นๆปีเริ่มพุ่งออกมาแล้วนะครับ อันนี้ ลิ้นจี่นะครับพันธุ์จักรพรรดิ โอ้แตกยอดอ่อนดีจังเลย นะครับ พันจักรพรรดิ นะครับ ใบเงางามนะครับถือว่าราก อุดมสมบูรณ์ดีนะครับรากเขาก็จะอยู่บน หน้าดินนะครับนี่ รากเขาจะหากินอยู่หน้าดินรากฝอยเนาะก็สามารถดูดซึมอาหารไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบได้ไวนะครับ เขาก็จะ รับธาตุอาหาร นะครับได้ไวนะ แล้วเวลารดน้ำก็ ชุ่มๆเขาก็ได้น้ำแล้วนะครับไม่เหมือนที่เราจะปลูกลึกลงไปนะครับ อันนั้นให้น้ำเยอะนะครับ บางทีรากฝอยออกไปก็หากินไม่ได้นะครับ ช่วงหน้าแล้งไปเจอดินดานเขาก็จะไม่งามเลยนะครับ แต่อันนี้ถ้าเป็นหน้าแล้งสุดยอดนะครับเรา ฉีดรอบๆพอชุ่มๆเขาก็ได้รับน้ำแล้วนะครับรากฝอยเนาะรากฝอยก็มีหน้าที่หาอาหารนะครับส่วนรากแก้วก็ดิ่งลงดินไปก็เป็นยึดต้นให้ความแข็งแรงกับลำต้นนะครับ เพราะฉะนั้นพืชเหมือนกันทุกชนิดเลยนะครับ ถ้าจะปลูกแบบ นี้ แนะนำเลยดีนะครับเวลาหน้าแล้งนี่โอ้โหเห็นผล นะครับเพราะว่ารากฝอยก็จะอยู่ด้านหน้าเนาะ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วด้วยนะครับ เวลาใส่ปุ๋ยดูแลรดน้ำนะครับ เขาจะได้รับเร็วมากแล้วก็ โตไวนะครับโตไวนะครับน้อยแหน่นี่ก็ปลูกแบบเดียวกันหมดเลยนะครับดูต้น นี่ขนาดได้5 เดือนนะครับนั่นน่ะ5 เดือนเองนะครับก็คิดว่า ปีที่2น่าจะได้กินลูกแน่นอนเลยนะครับเนาะ นี่ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ยังปลูกไม่ได้ เกือบ4 เดือนละนะครับสูงกว่า เท่าผมแล้วอะ170นะครับ170 175นะครับความสูง นะครับเนาะ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ กำลังใจกับชนบทบ้านเมียนะครับ ก็ ช่วงนี้ ก็ดูแลเอาใจใส่ช่วงหน้าฝนนะครับดูแลเอาใจใส่เรื่อง พวกหญ้านะครับ พวกวัชพืชไม่ให้มาแย่งปุ๋ย นะครับ ไม่ให้มาแย่งปุ๋ยไปนะครับไม่งั้นก็เจริญงอกงามไวเร็วนะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดู อินทผลัมนะครับโอเค นี่ครับอินทผลัมก็โตเร็วนะครับ โตเร็วเหมือนกันช่วงนี้ดูแลโอ้ใส่ปุ๋ยนะครับนี่ก็เมื่อเช้าก็เอา ขี้ไก่อันเบ็ดมาใส่นะครับแล้วก็ดูแลพวกวัชพืชนะครับฉีดยามั่งถากมั่งแล้วแต่เราจะ ดูแลนะครับช่วยเขา นะครับก็เป็น อินทผลัม อ้าวลืมชื่อพันธุ์ อะไรแดงๆสักอย่างนี่แหละ เนาะปลูกเม็ดนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผู้หรือเมียนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นอีกทีว่าผู้หรือเมียนะครับ แดงอินโดนั่นนึกออกแล้วนะครับ เป็นพันธุ์แดงอินโดนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับเนาะ ปลูกมาจากเม็ดทั้งนั้นเลยนะครับเม็ดที่เราทานแล้วนะครับแล้วก็ ดูคัดสักหน่อยคัดว่า เขาว่าจะเป็นตัวผู้เม็ดนี้ เขาว่าจะเป็นตัวเมียเราก็ปลูกนะ ปลูกแล้วเดี๋ยวเรามาเทียบกันตอนที่เขาใหญ่ว่าผู้หรือเมียนะครับตามที่เขาบอกไหมนะครับก็ทดลองด้วยตัวเองแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ อยู่ยังซีกหลังเนาะ นะครับ นี่ก็ปลูกไว้ ทางนี้ก็มีอีก3ต้นนะครับปลูกจากเม็ดหมดเลยนะครับ สูงอันนี้ ถ้ายืดยอดแบบนี้ 1.75 เมตรแล้วนะครับความสูงเนาะ เท่ากับคนถ่ายเลยเท่ากับ เจ้าของเลยนะครับอันนี้ก็ มะปรางหวานก็ใบดีอยู่นะครับ ใบเงางามนะครับนี่ นะครับอย่าลืมนะครับเวลาปลูกพืชปลูกต้นไม้ นะครับไม้ยืนต้นนะครับก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ นี่ดูนะครับ บางท่านก็ปลูกแล้วเอ๊ะทำไมตุยจังเลยปลูกเมื่อไหร่ก็ตุยปลูกเมื่อไหร่ก็ตุยนะครับ มันมี วิธีปลูกอยู่หลายอย่างนะครับก็ลองดูนะวิธีนี้ถือว่า ดีนะครับ บางท่านปลูกนะครับปลูกหน้าฝนนะครับแล้วก็ช่วงหน้าแล้งก็ทิ้งก็ไม่ดูแลเขา ทำให้เขาตุยนะครับ พอหน้าฝนฝนตกมาปลูกอีกนะครับมันไม่ได้มันต้องดูแลเขาต่อเนื่องนะครับ ไหนๆก็ปลูกแล้วเราคิดซะว่า พอถึงหน้าแล้งให้เราคิดซะว่าโอ้โหเสียเวลาดูแลเขามาเสียเวลาซื้อเขามาปลูกเนาะ แล้วก็ดูแลเขามาตั้งนานนะครับถ้าเราปล่อยให้เขาตุย เราก็ต้องไปนับหนึ่งนะครับนับหนึ่งปลูกใหม่ แล้วก็มาพอมาถึงหน้าแล้งก็เข้าระบบเดิมนะครับก็คือปล่อยเขาตุยนะครับไม่ดูแลไม่ใส่ใจนะครับ การทำสวนก็ต้องเอาใจมีใจรักก่อนนะครับมีใจรักในการเกษตรก่อนนะครับเนาะมันถึงจะทำให้เรา ประสบความสำเร็จนะครับของทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ ต้องมีใจรักนะครับไม่ว่าการเลี้ยงสัตว์ไม่ว่าการทำเกษตรไม่ว่าการทำอาชีพใดๆก็แล้วแต่นะครับ ต้องมีใจรักแล้วก็ จิตใจต้องมั่นคงนะครับคือต้องตั้งปณิธานว่าจะให้ประสบความสำเร็จนะครับในสิ่งที่เราต้องการทำนะครับผมเนาะ วันนี้ก็คงจะ ถ่ายทำพอเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชนบทบ้านเมียด้วยนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม